สบายดีทุกคนนดีตัวขาวกับชู่ช่องหน้าเองจ้าคลิปนี้เราคือเขาจะมาใส่สุดรซนเผาอย่างหลอกง,งานสรรค์ฟันเฟซกันค่ะถ้ายกสื่นอนะแมนถ่ายวเวลาจะเอาไปตัดตำลังตู้่อยเหดเดออันนี้ก็จะแมนบูธถ่าเนาะทุกคนวัดเตรอยมไกินกระเล่เขาไม่เห็นชาเลนจ์กันเถอะคือ ใส่เงินบอกกินหนึ่งแสนขีดซาเล่นประหยัดเงินแสดงว่าลังก้องเ่าใส่ได้อืมไปยิสูงแบบนี้จริงสูงเกินอยู่ใกล้แล้วแบบเผาตัวเตี้ยเกินไปแหละนี่ก็คือโซนทางเขาสมาคมจีนเนาะทุกคนแต่จะเป็นแบบนี้คนหลายมาก บรรยากาศทางในก็จะเป็นประมาณนี้ทุกคนแล้วก็จะมีบูธต่างๆที่เพื่อนจะขายของกินนั่นนี่นั่นเนาะอันนี้ก็คือโซนทางเข้ามาคมเบียดเนาะทุกคนก็จะประมาณนี้นั่นเองยังไงทางในก็จะประมาณนี้เนาะเพื่อนก็จะขายเสื้อผ้าเอ้ยของกินเอ้ยอย่างประมาณนี้เนาะและแล้วเขาก็อย่างมาจนสุดแล้วเนาะทุกคนอันนี้น่ากระแว่ซื้อน้อยนึงบอตั้งใจใส่มาหลนีน ขอบใจ60น่อแล้ววันเดียดวยและหน้าการเหตุคลิปรีวิวอาหารวาอีกคลิปหนึ่งนะทุกคนสำหรับใครที่อยากเบิ่งสามารเขาไปเบิ่งได้ในช่องหน้าเลเดอร์ออกมาแล้วได้ซีนี่ชาไตชีสในอ่าสมาคมเบียร์ค่ะราคา3 นี่น้าจ่าแม่กิจกรรมตอบคำถามด้วยว่ะหับคำ่ทาที่เกี่ยวกับอนิเมะเพื่อหับของรางวัลน,นี่แหละประมาณนั้นเท่าที่น่าจอกายบอนที่เผิ่นจัดกิจกรรมมาหน่อยหนึ่งเนาะหน้าก็จะอย่างมาทางนี้ก็จะแมนแถวบูธอาหารต่างๆเนาะก็จะมีหลากหลายบูธเลยแต่เมื่อเขาอย่างมาเรื่อยเขาก็จะเจอแต่บูธอาหารเนาะแต่ละบูธก็ขายแต่กันไปเมื่อเขาอย่างมันจนสุดแล้วเขาก็จะเจอกับคอนเสิร์ตและต่อมาเขาก็มาเข่าโซนสมาคมลาวให้ เสิงบรรยากาศทางในก็นจะประมาณนี้นะทุกคนถอาใส่สุดเลามาถ่ายหูก,ก็คือดีงามเลยทางด้านอาหารก็จะมีเข่าเหนียวปิ้งไก่หรือว่าจะเป็นอาหารลาวอื่นๆจไปเทียวทะเลกันะทุกคนไปค่ะนี่ก็จะแม่นโซนสวรรค์หล่องเลใต้นะทุกคนทางในก็นจะประมาณนี้บรรยากาศดีดี ตุ๊กตาผลตะแพงเลยหมูเด่งนะแล้วแล้วหน้าก็ไม่ได้เข่าไปหรอกนะทุกคนเพราะว่าถือตกอยู่หมองนี่ใจสอยใหม่มาคือคนคิ้วอ่ะโอ้โหอยากไปดูมีแบกเอาฟิชเอาฟิชเอาฟิชเสีองฉุด และแล้วก่อนกลับเขาก็มาแวะเบึ่งการประกวดการเป่าแคนนี่จะแม่นการแสดงการเซอสิงโตถึงน่าจะตัดลงแค่บ,บางส่วนเนาะเพราะว่าเดี๋ยววิดีโอจะยาวเกินไปอันนี้ก็คือผนจะให้เฮาลดกล้องสิงโตเพื่อขับโซ่ขับลาบอย่างประมาณนี้เนาะในเวลากลับแล้วจ้า